สวัสดีลูกหมีที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้เพื่อนหมีก็จะมาสปอยเว็บโนเวลเรื่องจันทรานำพาสู่ต่างโลกเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ตอนที่แล้วมาโคโตะได้โชว์ยิงธนูสุดเทพไปแล้ว วันนี้เราจะมาพักสมองกับเรื่องราวชิวๆในปาร์ตี้เลี้ยงส่งที่ทั้งฮาทั้งอิ่มและอบอุ่นหัวใจ บอกเลยว่าตอนนี้มีทั้งของอร่อยในฝัน การดวลพลังและมิตรภาพที่เริ่มก่อตัวขึ้น จะสนุกแค่ไหนไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องเริ่มต้นขึ้นที่ช่วงเวลาค่ำครับ หลังจากแบ่งของกันเรียบร้อย มาโคโตะก็ได้รับการติดต่อจากโทอาผ่านการ์ดกิลที่เขาหยิบมา ซึ่งทำเอามาโคโตะทึ่งสุดๆไปเลย เพราะการ์ดใบนี้มันคือสุดยอดนวัตกรรมแฟนตาซี มันเป็นบัตรเดบิตที่ใช้จ่ายเงินที่ฝากไว้กับกิลได้เลย แถมยังเป็นมือถือที่สามารถส่งข้อความหรือคุยผ่านเสียงได้กับนักผจญภัยด้วยกันในระยะทางที่จำกัด แถมยังเป็นสารานุกรมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ monster และไอเทมครบครัน มาโคโตะที่ได้รู้เรื่องนั้นถึงกับอุทานออกมาว่า บริษัทมือถือที่โลกเก่าควรมาดูงานที่นี่ หลังจากนัดแนะสถานที่กันเสร็จแล้ว เขากับมิโอก็มุ่งหน้าไปยังร้านอาหารที่มีชื่อ สุดจะเรียบง่ายว่าร้านขายเนื้อ เมื่อไปถึงร้าน พวกโทอาก็เข้ามาในชุดลำลองสบายๆ ดูดีกันทุกคน จนมาโคโตะแอบน้อยใจที่ตัวเองไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดบ้าง แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างบนโต๊ะ และในตอนนั้นเอง มาโคโตะก็ได้เห็นมัน สิ่งที่เขาเฝ้าฝันถึงมาตลอดชีวิต เนื้อติดกระดูกชิ้นโต แบบที่เห็นในการ์ตูนเป๊ะๆเลย มือของมาโคโตะถึงกับสั่นเทาด้วยความตื้นตัน เขาตะโกนออกมาว่า โอ้ ยอดเยี่ยม ทำเอาทุกคนงงเป็นไก่ตาแตก เขาอธิบายทั้งน้ำตาว่านี่แหละคือสุดยอดอาหารในฝันจากบ้านเกิดของเขา แล้วมาโคโตะก็กินมันครับ อร่อยโว้ย มาโคโตะถึงกับน้ำตาไหลพรากออกมาด้วยความซาบซึ้งใจในรสชาติของมัน เขาประกาศกร้าวว่าจะไม่ใช้มีดกับส้อมกับอาหารศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้เป็นอันขาด แล้วก็เริ่มใช้สองมือฉีกเนื้อกินอย่างเมามัน สั่งเพิ่มแล้วเพิ่มอีกจนมิโอะต้องร้องขอให้เหลือไว้ให้เธอกินบ้าง บรรยากาศในปาร์ตี้นี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานอย่างมาก ทุกคนเริ่มเปิดใจคุยกับมาโคโตะมากยิ่งขึ้นมาโคโตะคุยกับสาวเอล เธอบอกว่ามาโคโตะเป็นคนลึกลับ เป็นพ่อค้า แต่เก่งเรื่องการต่อสู้เหมือนกับนักผจญภัย เลเวลหนึ่ง แต่กลับแข็งแกร่งเอามากๆ แกร่งกว่าพวกเขาซะด้วยซ้ำ แถมยังบอกว่าเขาให้ความรู้สึกเหมือนก้อนเมฆที่ลอยไปลอยมา และไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตอีกด้วย แรงมาก แต่มันก็จริงอย่างที่เธอว่าเธอยังสนใจในวิชาคิวโด หรือการยิงธนูแบบญี่ปุ่นของมาโคโตะด้วย ส่วนการได้คุยกับพ่อหนุ่มนักเล่นแร่แปรธาตุ พ่อหนุ่มคนนี้เมาแอได้ที่เลย เขาเดินโซซัดโซเซมาขอบคุณมาโคโตะยกใหญ่สำหรับทุกอย่างที่เขาทำให้ จากนั้นมาโคโตะก็ได้ดวลพลังกับสาวดาฟ สาวดาฟที่เมาหนักไม่แพ้กัน ก็รู้สึกได้ถึงพละกำลังที่แท้จริงของมาโคโตะเธอจึงท้าเขางัดข้อ ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวดราฟ มาเลย มาดวลพลังกัน มาโคโตะเองก็รับคำท้านั้นของสาวดราฟ และผลปรากฏว่าสาวดราฟออกแรงสุดชีวิต จนเส้นเลือดปูดโปน แต่แขนของมาโคโตะไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว จากนั้นมาโคโตะก็แค่ออกแรงเบาๆ แขนของสาวดาฟก็ถูกกดลงโต๊ะอย่างง่ายดาย เธอแพ้ราบคาบ แต่ก็หัวเราะชอบใจในความแข็งแกร่งของมาโคโตะอย่างมาก ปาร์ตี้นั้นดำเนินไปจนถึงดึกดื่น ทุกคนกินและดื่มกันอย่างเต็มที่ ค่าเสียหายทั้งหมดก็แค่1เหรียญทองเท่านั้น ถูกจนน่าตกใจใช่ไหมล่ะ ก่อนจะแยกย้าย โทอาได้ขอนัดเจอมาโคโตะในคืนวันพรุ่งนี้ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการติดต่อ หรือก็คือแลกที่อยู่ของการ์ดกิลนั่นเอง ซึ่งมาโคโตะก็ตอบตกลงเธอไปค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่สนุกและอร่อยที่สุดตั้งแต่มาโคโตะมายังต่างโลก มันเป็นเหมือนการเฉลิมฉลองของการสิ้นสุดการเดินทางในดินแดนอันรกร้างและยาวนาน และเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนของมนุษย์อย่างแท้จริง การผจญภัยในเมืองซีกที่เต็มไปด้วยผู้คนนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ บทที่ 30 การกำเนิดผู้กล้าแห่งลิเมีย และเจ้าชายผู้ตกหลุมรัก เรื่องราวจะเปิดมาที่อาณาจักรลิเมียที่กำลังจัดงานเทศกาลเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ เหตุผลก็เพราะหลังจากที่เผ่ามนุษย์พ่ายแพ้ต่อเผ่าปีศาจมาตลอด 10 ปี ในที่สุดเทพธิดาก็ได้ประทานสารหรือออราเคิลลงมาเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษ เนื้อหาของสารนั้นสั้นมากครับ เธอบอกว่าข้าจะมอบผู้กล้าให้แก่พวกเจ้า จงเข้าโจมตีเผ่าปีศาจซะ หลังจากคำพูดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้บังเกิดขึ้น ณวิหารศักดิ์สิทธิ์ใจกลางปราสาท เกิดลำแสงสีทองระเบิดออกมาอย่างรุนแรง เมื่อแสงจางลงก็ปรากฏร่างของเด็กสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางแท่นบูชา เธอคือโอโตนาชิ ฮิบิกิ สาวน้อยวัย 15 ปีผู้มีผมสีดำขลับราวกับรัตติกาล รูปร่างสูงโปร่ง และหน้าตางดงามไร้ที่ติ เสียงของเทพธิดาดังก้องขึ้นอีกครั้ง นางคือผู้กล้า จงดูแลนางให้ดี วินาทีที่เธอพูดออกมาเช่นนั้น ทั่วทั้งอาณาจักรก็เปี่ยมไปด้วยความหวัง ตัดภาพมาที่มุมมองของฮิบิกิ เธอรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเทพธิดาได้ไปขอร้องแกมโกหก ให้เธอมาช่วยโลกนี้จากเผ่าปีศาจผู้ชั่วร้าย ชีวิตของฮิบิกิในโลกเดิมนั้น เรียกได้ว่าเป็นชีวิตระดับ winner ครับ เธอ perfect ทุกด้าน ทั้งสวย รวย เรียนเก่ง กีฬาเด่น เป็นถึงแชมป์เทควันโดระดับประเทศ และเป็นประธานนักเรียนที่ทุกคนยอมรับ แต่ภายในใจของเธอกลับว่างเปล่า เพราะชีวิตมันสมบูรณ์แบบมากเกินไป เธอกลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีเพื่อนแท้ และไม่ยึดติดกับโลกเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอเคยรู้สึกว่ามีนักเรียนคนหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เป็นเพื่อนกัน ซึ่งคนนั้นก็คือมาโคโตะคุงนั่นเองนะครับ และเหตุผลที่ฮิมิกิยอมมา ก็คือการได้รับข้อเสนอให้เป็นผู้กล้า ที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนทำให้เธอรู้สึกสนใจและที่สำคัญ เทพธิดาให้พรว่าจะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน นั่นคือหนึ่งเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ฮิบิกิตอบตกลงมาที่นี่ทันที ฮิบิกิถูกพาเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งลิเมีย เธอพูดคุยกับราชาอย่างองอาจและทัดเทียม ไม่มีความประมาทเลยแม้แต่น้อย ณ ที่นั่นเอง เธอก็ได้ถามถึงผู้กล้าอีกคน ที่เทพธิดาบอกว่าส่งมาก่อนหน้าเธอทำให้เหล่าขุนนางแตกตื่น และไม่พอใจที่เทพธิดาส่งผู้กล้าไปให้กับจักรวรรดิลิโตเนีย ซึ่งเป็นคู่แข่งของลิเมียด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่งยิ่งกว่า คือคำขอแรกของเธอครับข้าอยากจะทราบถึงพลังของตัวเอง ขอประลองกับอัศวินของพวกท่านได้หรือไม่ ฮิบิกิบอกออกไปเช่นนั้น ใช่แล้วครับเพื่อนๆ ผู้กล้าหญิงคนนี้ร้องขอที่จะต่อสู้ทันทีที่มาถึงเลย ณจุดนี้เรื่องราวจะเล่าผ่านสายตาของอัศวินหนุ่มคนหนึ่งที่ตกหลุมรักฮิบิกิตั้งแต่แรกเห็น เขามองเธอราวกับเป็นเทพธิดาสงครามที่สง่างาม และเปี่ยมไปด้วยพลังฮิบิกิโชว์พลังเทพเลยครับเพื่อนๆ เธอสามารถตบอัศวินคนนั้นล่วงเป็นใบไม้เลย เธอใช้ทักษะดาบที่รวดเร็วและพละกำลังอย่างมหาศาลไล่ตบอัศวินฝีมือดีล่วงไปทีละคนอย่างง่ายดายสู้กับผู้กอบกู้อย่างสูสี แม้แต่ผู้กองที่แข็งแกร่งที่สุดในหน่วยอัศวินก็ยังทำอะไรเธอไม่ได้ และจุดที่สุดยอดของการประลองนี้ก็คือ เสียงดาบปะทะกันก้อง ดาบของฮิบิกิหักกลาง แต่ดาบของผู้กองกลับกระเด็นลอยขึ้นฟ้า ผู้กองเหงื่อท่วมตัว มือสั่นเทา แต่ฮิบิกิกลับยืนนิ่ง ไม่มีเหงื่อเลยสักเม็ดเดียว เธอสามารถเอาชนะผู้กองได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังกล่าวคำขอบคุณและรักษาน้ำใจของผู้กองอีกด้วยทำเอาเหล่าอัศวินหนุ่มๆใจละลายกันเป็นแถว และอัศวินหนุ่มที่ตกหลุมรักเธอคนนั้นก็คือ ข้าขอสาบานด้วยนามแห่งข้าเบลูดา นอสโต ลิเมีย เจ้าชายลำดับที่หนึ่งแห่งอาณาจักรลิเมียแห่งนี้ แน่นอนครับ คนที่กล่าวคำสาบานเช่นนั้นก็คือเจ้าชายลำดับที่หนึ่งของประเทศนี้นั่นเอง ในตอนท้ายของการประลองฮิบิกิได้หันมายิ้มให้กับเจ้าชายเบลูดารอยยิ้มนั้นงดงามจนทำให้เจ้าชายตัดสินใจในทันทีว่าข้าจะต้องครอบครองนางให้ได้ แต่เพื่อนๆครับ ความจริงมันช่างโหดร้ายที่ฮิบิกิยิ้มให้กับเจ้าชาย ก็เป็นเพราะว่าเห็นว่าเจ้าชายจ้องเธอไม่หยุด เธอเลยส่งยิ้มสวยๆให้ เชิงว่ามองอะไรนักหนาว่าไอ้หมอนี่ ไม่ได้มีความหมายในเชิงชู้สาวเลยครับ จบกันหลักแรกพบของเจ้าชาย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของผู้กล้าแห่งลิเมีย ผู้ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในสงครามครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามกันในบทต่อไปนะครับ บทที่ 31 ผู้กล้าคนที่สองและจักรวรรดิอันดำมืด เรื่องราวของบทนี้จะเปิดมาที่เด็กหนุ่มผมทอง หน้าตาสวยราวกับหลุดออกมาจากมังงะ เขาคืออิวาฮาชิ โทโมกิ ผู้ที่ถูกเทพธิดาอัญเชิญมาเป็นผู้กล้าอีกคน ชีวิตของโทโมกิในโลกเดิมนั้นน่าสงสารมากครับเพื่อนๆ เขาหล่อเกินไปจนเป็นภัย เพราะหน้าตาสวยและร่างกายบอบบางทำให้เขา popular ในหมู่สาวๆมาก แต่ในทางกลับกัน เขาก็ถูกพวกผู้ชายลุมแกล้ง และเกลียดชังอย่างหนัก จนกระทั่งโทโมกิได้กลายเป็นฮิคิโคโมริ เขาพยายามจะหนีจากปัญหาต่างๆ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนสุดท้ายต้องขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ยอมไปโรงเรียน และเริ่มถูกพ่อแม่กดดันอย่างหนัก ในตอนที่ชีวิตกำลังมืดมนสุดๆนั้น เทพธิดาก็ปรากฏตัวขึ้น และขอให้เขาไปช่วยโลกของเธอ โทโมกิไม่ได้ตอบตกลงในทันทีนะครับ เขาคิดว่ามันเหมือนกับเกม RPG และเขาก็ไม่อยากจะเริ่มที่เลเวลหนึ่ง เขาจึงต่อรองกับเทพธิดาว่าจะให้อะไรผมบ้าง ซึ่งเทพธิดาก็จัดให้เต็มที่เลยครับ มอบพร 4 ประการสุดโกงให้แก่โทโมกิ อันดับที่ 1 คือ ร่างกายที่แข็งแกร่ง พอที่จะสามารถต่อสู้กับอสูรได้เลย อย่างที่ 2 คือพลังเวทมนต์อันมหาศาลที่มีเหนือกว่าเผ่าปีศาจ อย่างที่ 3 คือเนตรปีศาจที่สามารถสะกดจิตและควบคุมผู้คนได้ และอย่างที่ 4 รองเท้าเงินที่ทำให้บินได้และฟื้นฟูความเหนื่อยล้า เจอของดีแบบนี้เข้าไป โทโมกิที่กำลังสิ้นหวังกับชีวิตก็ตอบตกลงทันที ในที่สุดเขาก็จะได้เป็นตัวเอกในเกมที่เขาใฝ่ฝัน แถมยังเริ่มเกมมาแบบโคตรจะโกงอีกด้วย โทโมกิถูกอัญเชิญมาที่จักรวรรดิกริโตเนีย เขาได้รับการต้อนรับจากหญิงสาวผมสีเงินผู้สง่างาม และน่าเกรงขาม ซึ่งเธอก็คือเจ้าหญิงของที่นั่นนั่นเอง แต่เพื่อนๆครับ ที่ที่โทโมกิมาถึงนั้น มันไม่ใช่สถานที่สวยหรูเหมือนของผู้กล้าฮิบิกิ เพราะจักรวรรดิกริโตเนียแห่งนี้ไม่ได้มองผู้กล้าเป็นผู้กอบกู้ แต่พวกเขามองว่าผู้กล้าคืออาวุธชิ้นหนึ่งเท่านั้น พวกเขาหมดศรัทธาในเทพธิดาไปนานแล้ว และได้ทำการทดลองที่โหดร้ายผิดมนุษย์มานามากมาย เพื่อสร้างกองทัพไว้ต่อสู้กับเผ่าปีศาจด้วยตนเอง การมาถึงของผู้กล้าในสายตาของพวกเขาจึงเป็นแค่ของเล่นชิ้นใหม่ของเทพธิดาที่ส่งมาให้ใช้เท่านั้น และณจุดนี้เรื่องราวก็ตัดมาที่มุมมองของเจ้าหญิงผมเงินครับ เธอเผยให้เห็นความเกลียดชังที่เธอมีต่อเทพธิดา ที่ได้ทอดทิ้งมนุษย์ไปนานถึง 10 ปีและเพิ่งจะกลับมาตอนนี้ เธอได้ประเมินตัวของโทโมกิแล้ว และยอมรับว่าพลังของโทโมกินั้น มหาศาลเกินกว่าที่การทดลองของจักรวรรดิจะสามารถสร้างขึ้นได้ แต่เธอก็ไม่ชอบเขาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะเขาทั้งดูอ่อนแอ ยิ่งยโส มีดวงตาปีศาจที่น่ารังเกียจ และที่สำคัญที่สุด เขาคือเครื่องมือของเทพธิดา แต่ถึงจะเกลียดแค่ไหน เธอก็จะใช้ประโยชน์จากเขาให้ถึงที่สุดอยู่ดี เธอสาบานกับตัวเองว่าจะปั้นให้โทโมกิกลายเป็นผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุด จะมอบทุกอย่างที่เขาต้องการให้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง อำนาจ ผู้หญิงผู้ชาย หรือแม้กระทั่งร่างกายของเธอเอง ขอเพียงแค่เขาสามารถทำลายล้างเผ่าพันธุ์ปีศาจเพื่อล้างแค้นให้แม่ของเธอได้ เจ้าหญิงได้กล่าวคำทิ้งท้ายไว้อย่างน่าขนลุกว่า จงดีใจซะเถอะ อิวาฮาชิโทโมกิ เจ้าจะได้จารึกชื่อในประวัติศาสตร์ในฐานะผู้กล้า แล้วจงทำให้ข้าดีใจด้วยการย้อมทุ่งน้ำแข็งให้เป็นสีเลือดของพวกปีศาจซะ และนี่แหละครับ คือชะตากรรมของผู้กล้าคนที่สอง เขาถูกอัญเชิญมาในฐานะอาวุธเพื่อใช้แล้วทิ้ง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ชีวิตของเขาในจักรวรรดิสุด dark แห่งนี้นั้น จะเป็นอย่างไรต่อไป และเมื่อเขาได้พบกับมาโคโตะและฮิบิกิ เรื่องราวจะวุ่นวายมากแค่ไหน ก็ต้องติดตามชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย